15 พิกัดเที่ยวชัยภูมิหน้าฝนฤดูที่สวยที่สุดในรอบปี พาคนที่รักไปช่วงนี้ บอกเลยว่าได้โมเมนต์พิเศษพิเศษกลับมาแน่นอน อุทยานแห่งชาติป่าหินงามที่นี่จะมีรถรางพาเที่ยวครับ ไปถ่ายรูปชมวิวที่ผาสุดแผ่นดิน ชมทุ่งดอกกระเจียว เดินเล่นลานหินหนอ และชมหินรูปร่างประหลาดที่ลานหินงามด้วย ทุ่งดอกกระเจียวหรือทุ่งบัวสวรรค์ที่บานปีละครั้ง ปีนี้เที่ยวได้ถึงสิ้นเดือนสิงหาเลยนะ ในคลิปนี้เราไปที่อุทยานแห่งชาติไทรทองนะครับ ช่วงที่บาน 100%เลย บอกได้คำเดียวครับ สวยมาก แล้วก็ถ้ามาอุทยานแห่งชาติไทรทองนะ จะมีผาหำหดให้ไปเที่ยวเช็คอินนะครับ ซึ่งใกล้กันจะมีลานกางเต็นท์ผาพ่อเมืองด้วย พาคนรักไปเปลี่ยนบรรยากาศสักคืนนะ ฟินมาก อุทยานแห่งชาติภูแลนคา มีวิวกว้างๆแบบนี้ให้ชมครับ อินทนินสาขาตาดโตน ร้านนี้มีม้าครับ แล้วก็มุมนั่งชิลแบบนี้ด้วย น้ำตกตาดโตนแลนด์มาร์คชื่อดังของจังหวัด เป็นน้ำตกที่สวยและบรรยากาศดีเลยครับ ลงเล่นน้ำได้ด้วย หรือจะถ่ายรูปก็มีมุมสวยๆครับ มอหินขาวเจ้าของฉายาสโตนเฮนจ์เมืองไทย หินก้อนใหญ่ 5 ลูกที่เหมือนต่างดาวเอามาตั้งไว้ มองเบื้องตะเวนจุดชมวิวที่โคตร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 สวยเลย ลมเย็นบรรยากาศดีครับ ห้ามพลาด คอนสารโฮมสเตย์ที่พัก feel บ้านทุ่งที่มีอาหารเช้าแบบนี้ให้ทานครับ ที่นี่มีเสียงกบเสียงเขียดให้ฟังทั้งคืน และตื่นเช้ามีหมอกและวิวภูเขาให้ชมด้วย ที่นี่มี ATV ให้ขับนะครับ ที่บอกเลยว่าโคตรจะประจนภัย น้ำผุดทับลาว น้ำผุดธรรมชาติใส ๆ ที่ feel ดีมาก บ้านผาเบียด หมู่บ้านลับที่ต้องขับ ATV เข้าไป ให้ดูมุมสูงนะ เขาเป็นทุ่งนาและทิวหมากแบบนี้ครับ ที่เหลือก็ไปเห็นด้วยตาตัวเองแล้วกัน สายน้ำฟาร์มสเตย์ร้านอาหารที่มีสายน้ำไหลผ่าน ชิลดีครับ ลงเล่นได้นะ แล้วอาหารอร่อยด้วยครับ ต้องแวะเลยครับร้านนี้ ออกไปเที่ยวกันนะครับทุกคน ช่วงนี้ทททเขามีโครงการพิเศษด้วย Magical Moment ครับทริปในฝันอัศจรรย์ความสุข มีดีลส่วนลดผ่าน Traveloka สูงสุดถึง 200 นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งโค้ดไว้ให้ในคอมเมนต์นะ แล้วก็ใช้โค้ดได้ถึง 31 สิงหา เดินทางได้ถึง 31 ธันวา 2568 นี้ครับ เที่ยวหน้าฝนแบบนี้ feel ดีมากครับ ทริปนี้ผมกับแฟนก็พากันไปเติมเต็มช่วงเวลาพิเศษให้แก่กันและกันเนอะลุยบ้าง ชิลบ้าง โรแมนติกบ้าง ทะเลาะกันบ้างก็มี แต่ก็มีโมเมนต์พิเศษดีๆ ให้ได้จดจำเสมอครับ